ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน พบกันวันนี้วันพุธที่ 15 เดือนกันยายน พุทธศักราช 2564 นะคะ ในวิชาภาษาไทย สำหรับวิชาภาษาไทยวันนี้ เราจะไปอ่านหนังสือภาษาพาทีกันต่อนะคะ ในบทที่ 5 เรื่องไปโรงเรียนนะคะ นักเรียนหยิบหนังสือขึ้นมาลูก แล้วเปิดไปหน้า 50 นะคะ อ่านคล่องร้องเล่นนะคะ นักเรียนพร้อมแล้ว เราไปเรียนกันเลยนะคะ
ค่ะนักเรียน นักเรียนฟังคุณครูอ่านก่อนนะคะลูก อ่านคล่อง ร้องเล่น อ่านคล่อง ร้องเล่น ลากันไปโรงเรียน ลากันไปโรงเรียน ภูผาเดินหน้า ช้างน้อยตามหลัง น่ารักน่าชัง จะไปโรงเรียน ช้างหิ้วปิ่นโต กระเป๋าเครื่องเขียน มาถึงโรงเรียน โบกมือลากัน อีกเที่ยวนะคะ ลากันไปโรงเรียน ภูผาเดินหน้า ช้างน้อยตามหลัง น่ารักน่าชัง จะไปโรงเรียน ช้างหิ้วปิ่นโต กระเป๋าเครื่องเขียน มาถึงโรงเรียน โบกมือลากันนะคะ เที่ยวนี้นักเรียนอ่านพร้อมกับคุณครูเลยนะลูกอ่านดังๆค่ะ พร้อมแล้วใช่ไหมคะ เราอ่านกันเลยนะคะ ลากันไปโรงเรียน ภูผาเดินหน้า ช้างน้อยตามหลัง น่ารักน่าชัง จะไปโรงเรียน ช้างหิ้วปิ่นโต กระเป๋าเครื่องเขียน มาถึงโรงเรียน โบกมือลากัน เก่งมากนะคะ เที่ยวนี้นักเรียนอ่านนะคะ อ่านดังๆเลยลูก พร้อมนะคะ เก่งมากค่ะ เก่งมากนะคะลูก นะคะ นักเรียนมาดูคำว่าเครื่องเขียน เครื่องเขียนก็หมายถึง อุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ประกอบการเรียน เช่น ดินสอ ปากกา ยางลบ ไม้บรรทัด เป็นต้นนะคะ เราเรียกว่าเครื่องเขียนค่ะ นะคะ สำหรับ งานวันนี้นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนกลับไปอ่านทบทวนบทที่ 5 นะคะ นักเรียนกลับไปอ่านทบทวนบทที่ 5 นะคะ อ่านทบทวนด้วยตนเองลูกนะคะ อ่านบ่อยๆ อ่านมากเก่งมากลูก และก่อนจากกันวันนี้นะคะ คุณครูมีเพลงสนุกๆมาฝากนักเรียนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ลา ลาลาลา
ลาลาลา
ลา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 ลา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 ภูผาเดินหน้า ช้างน้อยตามหลัง น่ารักน่าชัง จะไปโรงเรียน ช้างหิ้วปิ่นโต กระเป๋าเครื่องเขียน มาถึงโรงเรียน โบกมือลากัน
ผู้พาเดินหน้า ช้างน้อยตามหลัง น่ารักน่าชัง จะไปโรงเรียน ช้างหิ้วปิ่นโต กระเป๋าเครื่องเขียน มาถึงโรงเรียน โบกมือลากัน ลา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 ภูผาเดินหน้า
ผู้พาเดินหน้า
ช้างน้อยตามหลัง
ช้างน้อยตามหลัง
น่ารักน่าชัง
น่ารักน่าชัง
จะไปโรงเรียน
จะไป โรงเรียนช้างหิ้วปิ่นโต
ช้างหิ้วปิ่นโต กระเป๋าเครื่องเขียน มาถึงโรงเรียน โบกมือลากัน
ลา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 
ลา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 
ลาลาลา
ลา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 
ลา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 
ลาลา ลาลาลา
ลา
ผู้พาเดินหน้า ช้างน้อยตามหลัง น่ารักน่าชัง จะไปโรงเรียน ช้างหิ้วปิ่นโต กระเป๋าเครื่องเขียน มาถึงโรงเรียน โบกมือลากัน
ผู้พาเดินหน้า ช้างน้อยตามหลัง น่ารักน่าชัง จะไปโรงเรียน ช้างหิ้วปิ่นโต กระเป๋าเครื่องเขียน มาถึงโรงเรียน โบกมือลากัน ลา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 ลาลาลา
ลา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 
ผู้พาเดินหน้า
ผู้พาเดินหน้า
ช้างน้อยตามหลัง
ช้างน้อยตามหลัง
น่ารักน่าชัง
น่ารักน่าชัง
จะไปโรงเรียน
ไปโรงเรียน
ช้างหิ้วปิ่นโต กระเป๋าเครื่องเขียน มาถึงโรงเรียน โบกมือลากัน
ลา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 ลาลา
ลาลา
ลาลา